ดวงคนจะมีคอนโดห้ามกันไม่ได้ โดยเฉพาะห้องนี้เฟอร์ครบแถมวิวก็ดีสุดๆไปเลย สำหรับห้องนี้ของเรานะคะมีขนาด 30 ตารางเมตรนะคะ ภายในของเราก็คือตกแต่งได้แบบน่ารักมากเลยค่ะ มีโซฟาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีชั้นวางทีวีทางด้านนั้นนะคะ เรียกได้ว่าเฟอร์ครบแบบจัดเต็มนะคะ แค่ลากกระเป๋าเข้ามาก็พร้อมเข้าอยู่ได้แล้วค่ะสำหรับในส่วนของห้องนอนของเรานะคะ ก็มีการแบ่งสัดส่วนแบบนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับเตียงและฟูกใหม่ขนาด 5 ฟุตแบบนี้นะคะ รวมไปถึงทางด้านนี้ค่ะ มีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งให้แบบนี้ด้วยนะคะ แถมห้องนี้นะคะยังมองเห็นวิวดีๆ ได้แบบนี้เลยค่ะสำหรับในโซนครัวของเรานะคะ ก็เป็นครัวแยกนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นไปเลยนะคะ แถมภายในของเรานะคะ ยังมีการให้เฟอร์นิเจอร์เคาน์เตอร์ครัวแบบ built-in นะคะ มีแบบนี้เลยนะคะ ทั้งเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ที่ดูดควันนะคะ ข้างนอกนะคะก็จะมีเป็นระเบียงให้แบบที่เห็นเลยนะคะ สามารถทำเป็นโซนซักล้างได้ด้วยค่ะสำหรับในส่วนของห้องน้ำของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่าเรามีการ renovate นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ นอกจากจะทำเลดีแล้วนะคะ ยังเดินทางสะดวกค่ะ เพราะว่าใกล้กับ BTS อ่อนนุชนะคะผ่อนเบาๆนะคะ เพียง 9 ใบเทาเท่านั้นเอง สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ติดต่อเราได้เลย